อันนี้เราได้ level up นะ เราอยู่เลเวล1แล้ว เราก็ ตอนนี้เราก็สามารถ สร้างหุ่นไลกาได้ แล้วก็สามารถทำปุ๋ยได้ ผลิตปุ๋ยได้ แล้วเรายังสามารถ ทำพวก ผลไม้ดอกไม้ป่าได้ สามารถผลิตได้ แล้วก็ ขนม ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เรสปี เหมือนกับ สูตรอาหาร เป็นสูตร ขนมอันเนี้ย มาต่อ เกมเนี้ยเล่นเล่นไปติดนะ อยากจะเล่นตลอดเลยอะ คือเล่นแล้วติดอะ ไม่อยากวางอะ เดี๋ยวก่อนอื่นรดน้ำก่อนละกัน อุ้ย มีตัง391เอ้า หมด น้ำหมด เติมน้ำ โอเค เดี๋ยว ตัดไม้ครบ300แล้วกัน ได้ทำสะพานจะได้ข้ามไปดูว่าอีกฝั่งหนึ่งมันมีอะไรที่ชายหาด โอเค เดี๋ยวดูสิ ภารกิจมันเด้ง เออเอยปัญหาเกี่ยวกับหนู เขาบอกว่า Community Center นี่มันจะเรียกว่าอะไรอ่ะ ศาลาประชาคมแล้วกันเนาะ เรียกแบบไทยๆเป็นอย่างนั้นละกัน เขาให้ไป สำรวจไอ้ศาลาประชาคมเนี่ยเนาะ เดี๋ยวค่อยไปละกัน ตัดต้นไม้ก่อน 200แล้ว พลังก็เหลือน้อยเหลือเกิน อีกแค่50เองอะอีกแค่40 46เองอะ เดี๋ยวกินปลา เดี๋ยวดูเดว่า ปลาได้แค่13เอง เอ้ย71ไม่มีอะไรกินเลยกิน ตาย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  กินปลาก่อนละกัน13ก็ยังดีเอา เออ เพิ่มมาแค่เนี้ย โอ้ยตาย โอ้ยไม่ไหวไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้ แย่จริง อ่ะเอา เจอกันพรุ่งนี้เนาะ